เราพอหรือยังเนี่ยทุกวันนี้ เรามีปัจจัยสี่ไหม ปัจจัยสี่เราก็มีแล้วใช่ไหม เนี่ยสันโดษก็คือ รู้จักพอเพียง ในปัจจัยสี่ มีปัจจัยสี่เราก็พอเพียง นะแค่ปัจจัยสี่ก็พอนะ แต่เงินเนี่ยใช่ปัจจัยไหม เงินเนี่ย แม่ชีเงินนี่ใช่ปัจจัย เงิน ไม่ใช่ปัจจัยนะ เงินคือของบาดใจ ไม่ใช่ปัจจัยปัจจัยมีสี่ มีหนึ่งอาหารสอง เครื่องนุ่งห่ม สามที่อยู่อาศัยสี่ยารักษาโรค มีแค่นี้ก็พอเพียง เงินไม่ใช่ปัจจัย เงินคือของบาดใจ เงินคือของส่วนเกิน ของพระอริยะ พระอริยะ ท่านไม่ต้องการเงิน ท่านไม่ต้องการ เพราะเงินเนี่ย เป็นอสรพิษนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเงินเนี่ยคืออสรพิษ มันจะกัดเจ้าของ ถ้าหาก เราไม่มีธรรมะ มันก็จะยิ่ง เป็นโทษ เป็นทุกข์ยิ่งมีมากก็ทุกข์มาก เพราะเงิน มันก็จะ ทำให้เกิดอะไรกระตุ้น ให้เกิดกิเลส ความอยากใช่ไหม ถ้ามีเงินมากๆก็มีความอยากมาก อยากกินนั่นอยากกินนี่อยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เข้าห้าง ไป ซื้อของอะไร ของชอบของอร่อยอะไรเนี่ยซึ่งมันเป็นการเสริมกิเลสเสริมตัณหา ซึ่งคนทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่าลัทธิอะไร ลัทธิบริโภคนิยม บริโภคนิยม